เสียงระฆังนรกดังก้องทั่วขุมนรก เสียงโซ่ตรวนขาดสะบั้นสะท้อนไปทั่วเวที ยมบาลศานต์มองไปยังประตูขังที่เปิดอ้าออก ร่างเงาดำทะมึนทั้งเจ็ดทะยานออกไปสู่โลกมนุษย์ พวกมันคือวิญญาณบาปทั้งเจ็ด ตัวแทนของบาปมหันต์ ได้แก่ ราคะ โทสะ โลภะ ตัตตา วิษยา เกียจคร้าน และตะกละ พวกมันหลุดไปได้ยังไง ศานต์คำราม มือกำกระบองยมอาถรรพ์แน่น พญายมมีดำริให้เขาตามล่าวิญญาณเหล่านี้กลับมาก่อน ที่โลกมนุษย์จะล่มสลาย ศานต์ไม่มีเวลาลังเล เขาออกเดินทางทันที คืนเดียวกันนั้นเอง ในกรุงเทพ เมืองที่ไม่เคยหลับไหล ท่ามกลางแสงไฟนีออนและเสียงรถปลาวิ่งขวักไขว่ ที่ซอยหนึ่งสิ้นเงียบสงัด หญิงสาวในชุดรัดรูปเดินโซเซออกจากคลับ ดวงตาหม่นหมองเต็มไปด้วยความปรารถนาในกิเลส ร่างของเธอดูราวกับถูกบางสิ่งครอบงำ อย่าทิ้งฉันนัก เธอพึมพำ มือคว้า